มารมันฉลาดมารที่อยู่ในคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นมารที่เก่งมากนะครับคนมีกากบาทกลางฝ่ามือคุณเปรียบเหมือนเป็นแม่ทัพนะครับดังนั้นไส้ศึกที่เขาจะมาฆ่าคุณเนี่ยเขาต้องเอาตัวเป้งๆมาเอาแบบหัวกะทิมาอยู่แล้วที่เขาจะมาแทรกแซงและมาลอบฆ่าคุณ ดังนั้นคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือคุณ
กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและจะเก็บลูกติดตามคลิปด้วยการเลือกทรัพย์สถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่เมื่อเลยจะไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับตอนนี้นะฮะที่กาญจนบุรียังปิดรั้วอยู่นะครับแล้วก็ รอให้ คนงานเขาเข้าไปตัดยาไม่รู้จะเข้าไปตัดเมื่อไหร่นะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ถ้าเกิดคนที่จะมาหาผมนะมาที่บางกรวยนนทบุรีนะครับคือสุขในฌานการ์เด้นนั่นเองนะหลังมอมหิดลศาลายาคือพิมพ์ใน Google Map ก็ได้นะฮะว่าสุขในฌานการ์เด้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดูกรรมฟรีก็ต้องเข้าไปที่เพจอาจารย์นรเศรษฐ์นะฮะสักอาจารย์นรเศรษฐ์พญานาคาที่9องค์นะเพื่อจะแจ้งกับแอดมินนะครับตอนนี้คิวก็จะถึงเดือนพฤษภาแล้วนะครับก็เข้าไปแล้วก็ต้องตามคิวนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่า งานนี้ฟรีก็ต้องตามคิวนั่นเองนะครับแล้วก็ให้สิทธิ์แล้วนะฮะดังนั้นวันนี้นะฮะผมเอา สิ่งที่ทุกคนเขาอยากจะรู้แล้วก็ผมมองว่าเป็นประโยชน์ผมก็จะมาบอกเป็นเทคนิคบางอย่างให้ทุกคนได้ฟังดูนะครับเพราะว่ามี พี่ๆหรือน้าๆหลายๆคนนะฮะที่โทรมาแล้วก็มาคุยกันไม่ว่าจะคุยดูดวงออนไลน์เลยก็ตามเนี่ย ทุกคนก็จะบอกเลยว่า อาจารย์ขาหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยเหลือเกินหนูทุกข์เหลือเกินนะหนูไปเจอคลิปที่มันขึ้นมานะกากบาทกลางฝ่ามืออย่างนี้นะคะหนูฟังแล้วนะคะมันเวอร์เหลือเกินนะว่ามีบุญวาสนาอย่างงู้นอย่างนี้มาจากที่สูงมาอะไรก็ตามเนี่ยชีวิตมีแต่ความสุขสบายมีบุญบารมีอย่างงู้นอย่างนี้หนูฟังแล้วหนูโอ้โหทำไมหนูไม่เคยทุกข์ไม่เคยมีความสุขอย่างนั้นเลยหนูรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตหนูเหนื่อยตลอดเลยนะฮะพอจะได้ก็ติดขัดตลอดเลยนะครับหรือบางคนก็บอกว่าอาจารย์ผมไม่ดูคลิปมาอาจารย์บางคนก็บอกว่ากากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยชีวิตแม่งเหนื่อยแล้วก็อุปสรรคต่างๆนานาตกลงกากบาทเป็นยังไงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ต้องบอกนะครับว่ากากบาทเนี่ยมันมีกากบาทที่ตามเส้นลายมือหัตถศาสตร์เนี่ยก็คือกากบาทคือเป็นเครื่องหมายที่ไม่ดีนะครับความอุปสรรคความทุกข์ยากต่างๆตามตำแหน่งแต่ละตำแหน่งในมือนะฮะกากบาทแต่ละตำแหน่งหมายถึงความทุกข์ยากอุปสรรคดังนั้นอยู่ตำแหน่งไหนก็จะอุปสรรคเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ต่างกันไปนั่นเองนะแต่กากบาทกลางฝ่ามือที่บอกคือกากบาทใหญ่เต็มช่องนะฮะระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าไม่มีกากบาทดีไหมไม่มีดีกว่านะครับแต่ว่าถามว่า แล้วทำไมบอกว่ามีบุญบารมีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำไมต้องลำบากอะไรเงี้ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนที่มีบุญบารมีเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับบุญวาสนานะครับคนที่มีบุญบารมีก็คือคนที่ตั้งใจจะสร้างบารมีก็จะเหนื่อยลำบากเพื่อให้เห็นทุกข์เห็นพุทธเจ้าสร้างบารมีไหมครับ10 ชาติสุดท้ายนะครับสบายไหมครับทั้งที่เกิดมาน่าจะดีนะครับแต่ชีวิตโคตรลำบากโคตรเหนื่อยเลยนะครับเป็นเราเราจะทนได้ไหมเนี่ย
ดังนั้นคนที่มีบุญบารมีไม่ได้บอกว่าคุณมีบุญบารมีแล้วคุณจะสบายร่ำรวยเป็นมีเงินมีทองตลอดไม่ใช่นั่นคือบุญวาสนาที่ผมบอกว่าให้เบิกบุญวาสนาคือเบิกบุญสิ่งที่เป็นของของคุณในอดีตชาติซึ่งมันควรจะได้ของคุณอยู่แล้วเอามาให้คุณในปัจจุบันแต่ด้วยแรงกรรมและเจ้ากรรมนายเวรมันไปปิดกั้นบุญวาสนาของคุณให้คุณต้องตากตำเมื่อคุณตากตำแล้วคุณจะถ้าคุณอดทนได้คุณก็จะเป็นบารมีแต่ถ้าเกิดคุณอดทนไม่ได้แพ้ทั้งมารแพ้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณดันจิตใจอ่อนแอท้อถอยคุณคิดชั่วทำชั่วคุณก็ตกอบายภูมิลงนรกไปเลยอันนั้นง่ายๆหลายคนบอกว่าอาจารย์ หนูฟังอาจารย์แล้วหนูก็มีกำลังใจนะแต่พอหนูไปฟังคนอื่นแล้วหนูรู้สึกท้อแท้เหลือเกินตกลงนี่คืออันไหนกันแน่คะ ผมจะบอกอย่างหนึ่ง เราอยู่ในโลกของความเป็นจริง เราเชื่อได้ไหมเราอยู่ในโลกความเชื่อหรือความงมงายเราจะเลือกอันไหน ผมบอกเลยคุณอยู่ในโลกของความเป็นจริง คุณต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้โลกของความเป็นจริงคุณนั้นมันเป็นตามที่คุณอยากจะได้ ความเชื่อไม่ผิด ผมก็เชื่อผมเชื่อในพญานาคผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในเทพเทวดาเชื่อในคุณงามความดีผมเชื่อเชื่อในบุญกุศลผมเชื่อ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในโลกของความงมงาย คุณไปเชื่อแบบงมงายงมงายแบบไหนงมงายพวกคาถาร่างทรงมีองค์เทพวันๆเอาแต่ลำเอาแต่เต้นเอาแต่สวดคาถาอาคมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วถามว่าในโลกความเป็นจริงคุณจะร่ำรวยไหมคุณจะมีเงินมีทองได้อย่างไรคุณนั่งสวดคาถาอาคมอ่ะ จะมีเทวดาเอาเงินมาโยนให้คุณเหรอคุณอย่างงมงาย ไม่มีเทวดาองค์ใดมาโยนเงินให้คุณหรอกแต่ถ้าเกิดคุณสร้างคุณงามความดี มันจะมีบุญวาสนาเก่าคุณในอดีตชาติมันจะทำให้เทวดาดลจิตดลใจให้คุณอาจจะไปซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนนี้ซึ่งแม่ค้าคนนี้เขาเคยมีบุญสัมพันธ์กับคุณเคยช่วยเหลือกันเคยให้โชคให้ลาภคุณคุณเคยช่วยเหลือเขา คุณก็จะดลใจไปเจอถูกชะตากับแม่ค้าคนนี้แล้วเขาก็หยิบลอตเตอรี่ให้คุณแล้วลอตเตอรี่รางวัลนั้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ถึงเรียกว่าโอเค บุญวาสนามันให้แต่ถามว่าแล้วเราจะได้แบบนี้ได้อย่างไรถ้าเจ้ากรรมนายเวรมันปิด มันก็ทำให้คุณไม่ได้ ดังนั้นบางคนบอกอาจารย์ ถ้าเกิดหนูต้องการแบบว่าให้อาจารย์ช่วยก่อนที่หนูจะถึงคิวเพราะมันอาจจะต้องเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยหนูจะทำอะไรก่อนได้ไหมถ้าเกิดหนูมีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนบอกอาจารย์บอกวิธีอะไรที่แบบสามารถจะให้เทวดาที่บอกเคยมาปกปักรักษาเราเดี๋ยวมาช่วยผมก่อนได้ไหมเนี่ยผมก็อยากต้องการกำลังใจนะอาจารย์อะไรเงี้ย ดังนั้นผมก็จะบอกวิธีที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้ในอดีตอะไรเงี้ยนะแล้วผมก็ทำแล้วก่อนที่ผมจะรู้กรรมอ่ะเอาแบบนี้ ดังนั้นวิธีที่ผมบอกให้ทำเนี่ยคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเชื่อแล้วมันไม่เสียหายคุณไม่ได้โดนผมหลอกเงินคุณไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไร คุณคิดว่าคุณทำแล้วมันเป็นสิ่งดีๆกับคุณคุณอยากจะทำขอให้คุณเชื่อเชื่ออะไรเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะส่งผลดีกับคุณ ผมให้คุณไปซื้อใบสีปักชามาคู่หนึ่งนะแล้วก็ไปซื้อธูปเทียนแพมาแพหนึ่งธูปเทียนแพเป็นไรธูปเทียนแพแบบนี้มันแพอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเอาแค่ชุดเล็กก็เล็กๆก็พอนะชุดแค่ไม่กี่สิบบาทอันนี้คือผมเอาไว้ให้คนที่เขายกพานว่าเวลาเขาอยากจะสักลายมือ ไม่ต้องชุดใหญ่อย่างนี้นะมันแพง ธูปเทียนแพแล้วก็พวงมาลัยพวงหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าแก้วหนึ่งคุณไปตั้งโต๊ะกลางแจ้งจุด16ดอกจุดธูป16ดอกเสร็จปุ๊บคุณก็นะโม3จบ สวด ชุมนุมเทวดาสวดพุทธคุณธรรมคุณสังคุณเมื่อสวดเสร็จละคุณก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ กล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอบุญบารมีของข้าพเจ้าในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติขอบุญวาสนาของข้าพเจ้าในอดีตชาติและปัจจุบันชาติได้โปรดเมตตามาให้ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดและหากข้าพเจ้าได้เคยพลาดพลั้งทำกรรมกับผู้ใดในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ หรือผู้มีพระคุณใดในอดีตชาติและปัจจุบันชาติโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วขอขมาลาโทษด้วยได้โปรดเมตตายกโทษอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดและหากข้าพเจ้ามีเทพเทวดาองค์ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยและขอให้เทพเทวดาทุกพระองค์ที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้าได้โปรดเมตตามาช่วยข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้านั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกอย่างหากข้าพเจ้าได้ร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาแล้ว ข้าพเจ้าจะหมั่นสร้างบุญบารมีสร้างบุญกุศลเพื่อจะอุทิศบุญต่างๆนี้ให้กับเทพเทวดาทั้งหลายที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้าและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยติดหนี้กรรมพวกท่าน ข้าพเจ้าขอถวายบายสีธูปเทียนแพขอขมาและพวงมาลัยนี้เพื่อเป็นการสักการะบูชาและขอขมาลาโทษด้วยขอให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า ได้ช่วยข้าพเจ้า สมหวังสมปรารถนาณบัดนี้ด้วยเถิดแล้วก็ปักแล้วจะที่หาได้ก็ตั้งแต่ปรารถนานะ เสร็จปุ๊บถามว่าทำบ่อยไหมจริงๆแล้วทำครั้งเดียวก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเรามารู้เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วยเนี่ยแล้วเรายิ่งหมั่นขอขมากรรมซึ่งผมจะบอกวิธีแต่ละคนเนี่ยนะแล้วแก้เคล็ดบางอย่างเนี่ยนะผมบอกเลยนะโอ้โห คือ มันก็จะเปลี่ยนเร็วอะบางคนบอกอาจารย์บอกเจ้ากรรมนายเวรผมมาผ่านนี้ได้ไหมตามราศี เจ้ากรรมนายเวรมันไม่ได้เป็นไปตามราศี มันไม่ได้เป็นไปตามวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนี้เจ้ากรรมนายเวรของใครของมัน ของพี่น้องยังไม่เหมือนกันเลยผมยังช่วยแม่ผมไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรใครก็ของคนนั้นมันไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ตามลัคนาไม่ได้ตามราศีเกิดไม่ได้ตามวันเกิดนี้ไม่ได้เกิดปีขานชวดฉลูขานต่อมีเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้มันไม่เหมือนกันต่างคนต่างทำต่างคนต่างเจอกรรมตัวเองอันนี้ก็คือลองไปทำไปพิสูจน์ แล้วที่ผมบอกให้ทุกคนนั้นอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่าไปหลงงมงายบางคนบอกว่าถ้าเราหลงงมงายเราไปฟังดูใน YouTube ในคลิปต่างๆบอกว่าอาจารย์คนนั้นทำพิธีนั่งสมาธิกรรมฐานสวดคาถานู่นนี่อะไรก็ตามเนี่ยให้เรานึกเลยนะว่าคนมีกาบกลางฝ่ามือคุณมีบุญบารมีสูงนะบางครั้งสูงกว่าหมอดูร่างทรงบางคนด้วยซ้ำแล้วคนที่เป็นหมอดูร่างทรงจะดูดวงคุณถูกได้อย่างไรก็ในเมื่อคุณมีบารมีสูงกว่าเขาเหมือนง่ายๆว่าถ้าสมมติคุณเป็นยศนายพล แล้วคุณกำลังจะทำสงครามเพื่อจะต่อสู้หมู่มารศัตรูทั้งหลายแล้วคุณก็ไปให้นายสิบ ทหารพลทหารมาช่วยวิเคราะห์เกมศึกให้คุณมาแก้ไขปัญหากลศึกให้คุณถามว่าเขาจะแก้กลศึกให้คุณได้ไหมก็ในเมื่อความรู้เขามีแค่นั้นดังนั้นคุณต้องพึ่งตัวเองคนมีกระบาดกลางฝ่ามือผมขอให้คุณเชื่อผมไม่ได้คุณเชื่องมงายผมไม่ได้คุณไปไหว้ เสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณาไปไหว้ก้อนหินก้อนอิฐก้อนดินไม่ได้ไปไหว้จอมปลวกไม่ได้ไปให้ไปไหว้ อะไรที่มันไร้สาระอย่างนั้นไม่ได้ไปไหว้หมูเด้งอย่างเงี้ยอันนี้มันงมงายเราอย่าไปเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ผมให้คุณเชื่ออะไรเชื่อว่าเวลาคุณมาหาผมแล้วมาดูกรรมที่สุขในชางการเด้นแล้วให้คุณเชื่อว่าคุณนั้นเคยได้ทำกรรมผิด ทำความผิดหรือสร้างกรรมจริงแต่ก่อนจะเชื่อต้องพิจารณาก่อนว่าเราทุกข์แบบนั้นไหมถ้าเราทุกข์แล้วขอให้เราเชื่อว่าเราเคยทำผิดจริงๆเราทำเขาทุกข์จริงๆเราเชื่อแล้วว่าเราจะขอขมาลาโทษเขาให้คุณเชื่อในคุณงามความดีที่คุณกำลังจะทำและที่คุณที่เคยทำมาว่าคุณงามความดีนั้นได้ช่วยเหลือคุณปกปักรักษาคุ้มครองคุณผมให้คุณเชื่อในบุญวาสนาบารมีของคุณที่มีต่อในอดีตชาติจนปัจจุบันชาติว่าบุญวาสนาบุญบารมีคุณจะมาช่วยคุณในการสร้างบุญบารมีต่อไปผมให้คุณเชื่อในบุญวาสนาที่คุณเคยได้รับมาในอดีตชาติว่าคุณหมั่นคว้างความดีแล้วบุญวาสนาที่คุณสร้างจะมาช่วยเหลือคุณเองในอนาคตหากคุณเชื่อมั่นและสม่ำเสมอในบุญกุศลผมให้คุณเชื่อความสามารถของคุณเองในปัจจุบันว่าคุณมีความสามารถมีความฉลาดมีสติปัญญาในการที่จะทำให้คุณนั้นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาแล้วก็บรรลุจนคุณร่ำรวยมีเงินเป็นทองผมให้คุณเชื่อ ในความอดทนวิริยะบารมีขันติบารมีของคุณว่าคุณสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากที่ผ่านมาได้ดังนั้นอุปสรรคปัญหาในอนาคตคุณก็ต้องผ่านไปได้ไม่มีใครมากำหนดชีวิตคุณได้นอกจากคุณเองผมให้คุณเชื่อว่าถ้าเกิดคุณหมั่นสร้างคุณงามความดีแล้วสร้างบุญบารมีแล้วเทพเทวดาจะมาช่วยคุณเองถามว่าแล้วทำไมปัจจุบันถึงขออธิษฐานสมาธิอธิษฐานต่างๆทำไมถึงไม่สำเร็จ ต้องบอกก่อนว่า 1 สมาธิบารมีของคุณอาจจะไม่แข็งกล้าก็พอ 2 บางทีคุณอาจจะทำไม่สม่ำเสมอ 3 อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาปิดกั้นเพื่อไม่ให้เทวดามาช่วยคุณได้ บางคนบอกว่าอาจารย์หนูไปวัดมาแล้วบางทีไปฟังธรรมะมาท่านบอกให้ปล่อยวางหนูยังสับสนเลยหนูจะปล่อยวางนั่งสมาธิได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะคุยต่อผมกำลังจะหาเงินขายของไปสร้างศาลาให้คนมานั่งที่ศูนย์เนชั่นการ์เด้นนะและศาลาอันเนี้ยผมจะเอาไว้เวลานิมนต์พระประจำปีบวงสรวงนิมนต์พระมาทำบุญเนี่ยก็จะให้พระนั่งอยู่ในศาลาเวลาสวดเนี่ยดังนั้นผมก็ถึงจะให้คนหาเจ้าภาพตอนนี้เหลืออยู่5กองก็คือคนที่อยากจะบูชาเพื่อเอาเงินไปสร้างศาลานะอันนี้คือเป็นเจ้าภาพ 3,000 บาทตอนนี้เหลืออยู่5กองก็คือ5องค์เนี่ยแหละเจ้าภาพ 3,000 บาทจะได้องค์พญานาคาเก้าพระองค์นี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะแล้วก็ผงเหล็กน้ำพีมาปั้นเป็นองค์นี้แล้วก็มีลูกแก้วนาคราชลูกแก้วสารพัดนึกแล้วก็ เหรียญอุ้มทรัพย์ องค์นี้ 3,000 บาทแล้วก็มีกล่องสุ่มวัตถุมงคลให้1กล่อง แล้วก็จะเขียนชื่อนามสกุลของเจ้าภาพทำป้ายติดเอาไว้ที่ศาลาเศรษฐีมีสุขเพราะศาลานี้จะเอาไว้ให้คนที่เข้ามาที่ศูนย์เนชั่นกันได้มานั่งรอกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็จริงๆมี10กองจริง10กองคือ 30,000 แหละกองละ 3,000 ก็ 30,000 แต่จริงศาลาประมาณสัก 4-5 หมื่นแล้วนะที่เหลือผมก็ออกเองแหละบางคนบอกอาจารย์หนูไม่มีเงิน 3,000 น่ะแต่หนูอยากจะช่วยอาจารย์ก็ไม่เป็นไรก็อุดหนุนสินค้าผมก็ได้นี่ก็เทียนหอมนะเทียนหอมอธิษฐานก็จะมีเนี่ยอันนี้ลุ่งกันงะนี้200 บาทนะสีฟ้าที่ขายดีคือรวยสมหวังเพราะว่าหอมแล้วก็แบบคนเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะก็200 บาทโคตรคุ้มนะเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองนะไข่ถั่วเหลือง 100% น้ำมันหอม เกรดพรีเมียมใส่น้ำมันเสกอริยสงฆ์หลวงปู่หงไว้ด้วยพลอยนาคราชอีก9เม็ด ทองผงทองเสกอีกโอ้โหแล้ววัตถุมงคลอีก200โคตรคุ้มผมบอกเลยแล้วก็หอมมากจุดถวายเทพถวายพระจุดนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ย อันนี้ก็ไร้โรคภัยนะสีเหลืองสีเหลืองก็เป็นพลอยนาคราชสีเหลืองเนี่ยสวยไหม ก็ต้องบอกว่าอันนี้สำหรับคนที่อยากจะเมตตาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของผมนะ บางคนบอกว่าไปฟังธรรมะมาหลวงพ่อบอกว่าให้ปล่อยวางค่ะ คืออย่างนี้ผมบอกว่าพระท่านอยากจะให้ปล่อยวางเวลานั่งสมาธิ แต่เราไม่ได้ให้เราปล่อยวางตลอดเวลาเพราะว่าบางครั้งผมเข้าใจชีวิตของคนในโลกความเป็นจริงเรามีภาระหน้าที่พระพูดได้ว่าให้ปล่อยวางแต่เดี๋ยวนี้พระบางรูปยังไม่ปล่อยวางเลยถามว่าทำไมจริงๆเป็นพระต้องปล่อยวางได้โดยการที่พระไม่ต้องทำมาหากินไม่ได้มีหนี้สินด้วยซ้ำแต่เรามีหนี้สินเรามีค่าใช้จ่ายเรามีภาระทั้งลูกทั้งเมียทั้งผัวทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมค่าหนังสือค่าผ่อนบ้านผ่อนรถสารพัดภาระตรงเนี้ยมันคือ ทำให้เรานั้นนั่งสมาธิได้อย่างไรถ้าเราทุกข์ผมจะบอกอย่างนี้ในช่วงเวลาปกติชีวิตประจำวันเราก็ทำมาหากินโดยใช้สติปัญญา ใช้ความสามารถของเราแต่เวลากลางคืน เสร็จจากงานแล้วเวลานั้นอันนั้นแหละคือเวลาที่เราต้องปล่อยวางนั่งสมาธิชั่วโมง2ชั่วโมงไปไอ้นั่งสมาธิ2ชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงนั้นเราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอะไรเลยอันนั้นคือเราปล่อยวางได้เพราะว่าต่อให้เราคิดอีกชั่วโมง2ชั่วโมงตอนกลางคืนมันก็ไม่ช่วยให้เรารวยขึ้นไม่ช่วยให้เราหมดหนี้แต่ถ้าเรานั่งในชั่วโมง2ชั่วโมงนั้นให้เกิดพลังจิตสมาธิได้แรงกล้าเมื่อไหร่ พลังจิตสมาธิที่แรงกล้าอันนั้นแหละ เมื่อเวลาตั้งจิตอธิษฐานหรือเมื่อเวลาเรามาในใช้ชีวิตประจำวันแล้วเกิดปัญหาแล้วเราต้องการพลังบางอย่าง และคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจบางอย่างอันนั้นแหละจะเป็นกำลังหนึ่งในเวลาเราใช้ชีวิตปกติสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอให้เราผ่านอุปสรรคปัญหาขอให้เราได้เจอสิ่งดีๆขอให้เราได้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือมันก็เกิดจากสมาธิและคำอธิษฐานจากบารมีที่เรานั่งสมาธิให้ได้แก่กล้าตรงนั้นเวลาทางโลกก็ใช้ทางโลกไปเมื่อเวลาตอนเย็นแล้วเราเอาเป็นเวลาทางธรรมอันนั้นแหละคือเราปล่อยวางดังนั้นเราจะเอาเวลาทั้งวันในชีวิตบางคนบอกหนูจะนั่งสมาธิแล้วจะอย่างงุ้นอย่างนี้นั่งแม่งทั้งวันเลยผมบอกเลยถ้านั่งสมาธิทั้งวันน่ะแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าน้ำค่าไฟค่ากินน่ะแล้วก็ค่าลูกค่าเทอมค่าภาระหนี้สินต่างๆอ่ะมันใช้เงินผมบอกเลยคนเรานะถ้ามีกระเป๋ากลางฝ่ามือนะและถ้ามีเงินนะผมบอกเลยมีเงินน่ะมันสบายใจมากเลยนะถ้าเกิดคุณมีเงินในบัญชีเป็นล้านๆน่ะคุณไปไหนคุณสบายใจคุณมีความสุขมากเลยคุณปล่อยวางได้หมดเลยใครจะมาหมั่นไส้อิจฉาโพสต์เหน็บแนมคุณคุณปล่อยวางได้เลยเพราะคุณมีเงินไอ้คนที่มันอิจฉาหมั่นไส้คุณมันคงทุกข์อ่ะมันคงลำบากมันถึงหมั่นไส้คุณถึงเกลียดคุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเขาหมั่นไส้เขาโพสต์เหน็บแนมคุณคุณก็ทุกข์ร้อนเพราะอะไรเพราะกูก็ทุกข์อยู่แล้วยังมาเจอสิ่งที่กูไม่ลื่นหูลื่นตากูอีกกูก็ยิ่งทุกข์แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินมีทองมันจะโพสต์อะไรคุณไม่สนใจเดี๋ยวกูไปนั่งจิบกาแฟสบายๆคาเฟ่เดี๋ยวกูจะไปเดินห้างช้อปปิ้งเดี๋ยวกูจะว่างๆกูเหนื่อยกูก็ไปเที่ยวต่างประเทศซะอะไรอย่างเงี้ยเรามีเงินถึงบอกว่าในโลกความเป็นจริงมันต้องใช้เงิน คุณดูดวงบางคนบอกหนูไปดูดวงมาแรกๆหนูก็สบายใจหนูดูดวงมาหนูเครียดเลยค่ะอาจารย์บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็ถึงบอกไงแล้วเราเอาเงินน่ะ เงินที่หามาเอาเงินไปจ่ายให้หมอดูเพื่อฟังความเครียดหรอ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเอาเงิน 200-300 หรือพันด้วยซ้ำไปดูหมอดูแล้วได้ความเครียดกลับมาคุณคิดว่าเงิน1,000คุณคุ้มไหมคุณเอาเงินไปดูหนังดีไหมคุณเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าที่คุณอยากจะใส่ดีไหมเอาเงินไปซื้อของกินที่อร่อยๆดีไหม ดังนั้นคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะเอาเงินไปดูหมอดูอ่ะแล้วหมอดูทำให้คุณทุกข์อ่ะคุณคุ้มไหมที่จะเสียเงินหรือคุณไปดูหมอดูแล้วหมอดูมันไม่ได้ช่วยประโยชน์ปัญญาให้คุณเกิดปัญญาสติปัญญาแก้ปัญหาชีวิตคุณได้เลยคุณดูไปแล้วก็ไปฟังคำเยินยอไร้สาระมีบุญบารมีอย่างบุญงี้นะแต่หมอดูส่วนใหญ่ก็จะพูดให้เราทุกข์เพื่อเราจะได้ทำพิธีกับเขา ดังนั้นเนี่ยเงินของคุณน่ะคุณเอาเงินของคุณน่ะทำให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุด อะไรที่เกิดประโยชน์ และทำให้คุณมีความสุขโดยการใช้เงินของคุณที่หามาเนี่ย ผมสนับสนุนแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยอย่าเอาเงินไปทำพิธีอะไรที่มันเกินความจำเป็นมันคือการโดนหลอกลวง ผมบอกคุณแล้วว่าคุณมีเงินคุณต้องเอาเงินที่คุณหามาด้วยความยากลำบากไปทำให้คุณมีความสุขขึ้น คุณจงอยู่กับความเป็นจริงคุณมีกระบะการฝ่ามืออยากรวยอย่างมงายอย่าเชื่อหมอดูผมบอกคุณแล้ว คนมีกระบะการฝ่ามือมีบารมีจริงแต่อย่าหลงคำเยินยอเพราะคุณเคยโดนหลอกมาแล้วอย่าโดนหลอกในปัจจุบันมารมันฉลาดมารที่อยู่ในคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือนั้นเป็นมารที่เก่งมากนะครับคนมีกระบะกลางฝ่ามือคุณเปรียบเหมือนเป็นแม่ทัพนะครับดังนั้นไส้ศึกที่เขาจะมาฆ่าคุณเนี่ยเขาต้องเอาตัวเป้งๆมาเอาแบบหัวกะทิมาอยู่แล้วที่เขาจะมาแทรกแซงและมาลอบฆ่าคุณ ดังนั้นคุณมีกระบะกลางฝ่ามือคุณจำไว้เลยบางคนบอกไปดูมาบอกว่าเป็นหมอดูได้ค่ะ หนูเลยอยากจะเป็นหมอดูค่ะ ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณมีกระบะกลางฝ่ามือแล้วคุณอยากเป็นหมอดูผมไม่ห้ามแต่ให้คุณนึกไว้เลยว่าคุณเจอมารตัวเป้งๆที่จะลอบฆ่าคุณแล้วเขาก็ไปเสี่ยมสอนเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้มาเป็นพวกแล้วยังจะมาหลอกล่อให้คุณเนี่ยไปหาเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นมาเป็นพวกอีกแล้วคุณจะรอดเหรอ ผมเคยเจอคนมีกระบะกลางฝ่ามือนะชีวิตแม่งตกจนจนเลยอ่ะผมบอกเลยคุณอยากจะจนลำบากแบบ โอ้โหแบบไม่รู้จะพูดไงอ่ะอยากจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรืออยากจะแบบมีเงินในบัญชีเป็นล้านแล้วแบบสบายมีอิสระอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะกินอะไรก็ไปอ่ะผมบอกเลยนะถ้าคุณมีเงินเป็นล้านนะเวลาไปเดินห้างอ่ะผมบอกเลยอย่างผมไปเดินห้างผมรู้สึกสบายใจมากเลยในกระเป๋ากูไม่มีเงินแต่ในบัญชีกูมีเงินกูเดินไปกูมีความสุขผมบอกเลยนะถ้าคุณมีกระเป๋ากลางฝ่ามือคุณมีเงินในบัญชีฝากประจำเป็นหลายๆล้านเนี่ยนะ ในกระเป๋าสตางค์คุณไม่มีเงินเลยนะแต่คุณเดินไปนะผมบอกคุณมั่นใจในกระเป๋าคุณไม่มีตังค์อ่ะแต่คุณมีในบัญชีเป็นหลายๆล้านอ่ะมีบัตรเครดิตอ่ะ คุณเดินไปในห้างไปที่ไหนคุณมั่นใจ ผมบอกเลย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินในบัญชีธนาคารเลย แถมคุณยังเป็นหนี้อีก แล้วคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือมีคนมาเยินยอคุณว่าคุณมีองค์เทพมีอะไรผมถามหน่อยเหอะ คุณน่ะมีความสุขไหมคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่งหนี้บัตรเครดิตมาละหนี้เจ้าหนี้มาละ ทำไมคุณบอกคนมีองค์เทพเทวดาที่บอกมีองค์ไม่ช่วยคุณนะไม่ช่วยมาจ่ายหนี้ให้คุณนะเทพองค์ที่บอกว่าคุณนับถือไปไหว้สารพัดเนี่ย ทำไมเขาไม่ช่วยมาจ่ายหนี้บัตรเครดิตให้คุณไม่มาจ่ายหนี้ค่าบ้านค่ารถให้คุณนะ หนี้ธนาคารบัตรอะไรกดเงินสดสารพัดอะทำไมมาจ่ายให้คุณนะ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือคุณต้องอย่างงมงายอยากดูกรรมมาดูกรรมฟรีได้นัดแอดมินที่เพจอาจารย์นรเศรษฐ์อาจารย์นรเศรษฐ์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ ผมบอกตอนนี้ยังดูให้ฟรีนะถ้าไม่รู้จะมาก็ไม่รู้จะพูดกันแล้วแหละนั่นคือกรรมใครกรรมมัน แล้วก็ ไม่ต้องกังวลที่นี่ไม่เลี่ยรายแล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า อยากจะให้ทุกคนนั้นมีความพยายามมุ่งมั่นแล้วเชื่อตัวเองผมบอกคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือนะเชื่อมั่นตนเองถามว่าทำไมต้องบอกอย่างนั้นเพราะก่อนหน้านั้นตอนผมเป็นวัยรุ่นผมเกือบจะหลงงมงายเพราะความเชื่อผิด ผมบอกเลยผมถึงมาเตือนทุกคน อย่าไปสนใจไอ้พวกเทพองค์ต่างๆมากมายเลยเพราะว่าปัจจุบัน โลกไปถึงเมืองไหนแล้วเศรษฐกิจตอนนี้โดนสงครามเศรษฐกิจแล้วเนี่ยต้องกินต้องใช้ต้องหาเงินผมบอกเลยถ้าคุณเก่งคุณสร้างบุญบารมีเยอะๆนะ คุณมีแรงดึงดูดนะ อย่าว่าแต่เทวดาเลยมนุษย์ทุกคนก็จะมาช่วยคุณมันสนับสนุนคุณมาอุปถัมภ์คุณผมเจอมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเนี่ยรองผู้ว่าข้าราชการต่างๆที่สินค้าโอท็อปของผมมีแต่คนเมตตาผมอุปถัมภ์ผมอะไรเงี้ยหรือคนที่มาหาผมที่ชางสุในชางการ์เด้นเนี่ย เทวดาก็ช่วยมนุษย์ก็ช่วย ขอให้คุณมุ่งมั่นสร้างความดีสร้างพยายามอดทน แล้วอย่าไปหลงงมงายอยู่กับโลกความเป็นจริงอย่าไปอยู่ในโลกความงมงายตอนนี้ก็บิ๊กหามาแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตาและช่วยกันติดตามคลิปนะครับถ้าต้องการกำลังใจก็มาที่สุขในชานการ์เด้นได้นะครับขอบคุณครับ